สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะเมื่อเร็วๆนี้สำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานีเพื่อเข้าพบปะสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพติดตามผลการปฏิบัติงานของประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพโดยติดตามลูกโคเกิดสายพันธุ์กำแพงแสนเพศผู้อายุสามสิบวันพร้อมกับได้แนะนำวิธีการเลี้ยงโครวมถึงการสังเกตอาการของโรคที่เกิดกับโคพร้อมวิธีการป้องกันให้กับนายฮัมดีโดมาอาสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพโดยติดตามลูกโคเกิดสายพันธุ์ลิมูซีนเพศเมียอายุสามเดือนอีกทั้งให้คำแนะนำการเลี้ยงโครวมถึงการสังเกตอาการของโรคที่เกิดกับโคพร้อมกันนี้แนะนำในเรื่องวิธีป้องกันให้กับนายอิสมาแอร์กะตาแซณกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพกลุ่มไม้แก่นบ้านโคกนิบงและกลุ่มท่าสาบบ้านเนียงหมู่สามตำบลลิดลอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพร้อมกันนี้นาวาอากาศเอกอาทิตย์ภากรสังครัตน์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่ห้าได้จัดชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่นายวรากรคุณเงาะเกษตรกรผู้เลี้ยงโคในการฉีดยาเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันโรคโคกระบือจำนวนเก้าตัวณบ้านเลขที่สองร้อยสี่สิบเก้าหมู่ห้าตำบลท่าเรืออำเภอท่าแพจังหวัดสตูลและนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน